สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คอนเนครับ
อีกแล้ว
คอนเนอีกแล้วครับ ผมอะเอาทุกอย่างมาให้ครับไม่ว่าจะเป็นขาท็อปแล้วก็
เพราะว่าพี่นิวจะขายช่องแล้วใช่ไหม
โต๊ะ ใช่จะเลิกแล้วไม่ใช่
งงมากก็คือมาเอามาให้ทุกอาทิตย์เลย
แล้วก็มีพวกไฟสตู มีโต๊ะ มีชั้นมี UPS มีต่างๆนานา
แล้วก็ มีรถ
ใช่
หนึ่งคัน
เดี๋ยวไปดูครับว่า before after มันจะแตกต่างขนาดไหน น่าจะนานอยู่แหละ เพราะว่ามันพื้นที่มันน้อย มันก็ต้องแบบโยกย้ายส่ายสะโพกกันนิดนึง คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์สำหรับคนที่อยากจัดห้อง จัดสตูเล็กๆ อยู่ในห้องเล็กๆ คอนโดอะไรประมาณเนี้ย ว่าจะทำยังไงประมาณนั้นครับ โอเคครับ นี่คือสภาพความเป็นจริงครับ ก่อนที่เราจะจัดห้องก็ค่อนข้างหนักใจกับพื้นที่แล้วก็ข้าวของที่มีอยู่เนี่ยข้าวของที่เรามีเนี่ยไม่รู้ว่าจะยัดเข้าไปตรงไหนได้บ้าง
มันคือความท้าทายครับ
เข้าใจนี่คือแนว CyberPunk ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ จัดการให้เรียบเลย
มันคือความท้าทายในห้อง12ตารางเมตร
โอ้โห สุดยอดเลยครับผม นี่คือห้องโทนสีม่วงครับ สวยมากเลยนี่หลังจากที่เราจัดเนี่ยเห็นป่ะดูข้างล่างคือแบบเคลียร์เลยนะ แทบไม่เห็นสายฟงสายไฟเลย
โซฟาเราก็พับเก็บไปแล้ว
นี่ ใช่ เก็บขึ้นรถไปแล้ว เนี่ย เดี๋ยวขึ้นภาพ before ขึ้นมาให้ดู แล้วถ้าเทียบกับตอนนี้คือเนี่ยดูดิ ดูโล่งเลยข้างล่างอ่ะ
น่านอนมาก
คือดูดีขึ้นเยอะครับ แล้วก็แสงอ่ะ พอข้างล่างมันโล่งแสงมันก็ลงมาทั่วตรงพื้นด้วยมันก็ทำให้มูดทั้งโดยรวมมันดูแบบโหนั่งเล่นเกมได้ทั้งวันเลยแบบเนี้ย บรรยากาศก็ดี
มีหมอนตรงนี้ก็นอนได้เลย
นี่พรมใหม่เห็นนะ สวยมาก
ก็ถือว่าเป็นการจัดห้อง ขนาดประมาณแล้วกัน10 ถึง 12แล้วกันตารางเมตรเพราะว่าเผื่อใครอยู่คอนโดเรากับห้องประมาณนี้
ประมาณนั้นครับ ใช่
ก็สามารถแต่งดูกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ
ใช่ครับสวยมากครับ
ทั้งที่ทุกอย่างก็องค์ประกอบเหมือนเดิมนะแต่รู้สึกกว้าง
ใช่แค่เรา จัดสรรดีๆก็ดูโล่งขึ้น ทั้งที่เดิมไม่มีโต๊ะตัวนี้นะ มีแค่โต๊ะตัวเดียวแต่ดูรก แต่ตอนนี้
เนาะ
<laughs> มีโต๊ะตัวนี้เพิ่มขึ้นมา มันกลับดูไม่รกก็แปลกดีเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่ามันต่อกันจนมันเต็มแล้วมันทำให้แบบ
แมทช์อะ
มัน
เข้ากัน
เป็นตัว L อะไรเงี้ย เส้นนำสายตาด้วยอะไรด้วยเนาะ
พี่ก็ถ่ายไว้แล้ว2 วันก็มาถ่ายใหม่ก็จะเห็น ภูเขา
<laughs> คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่นี่ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบแหละแต่งโต๊ะคอมแบบนี้
ก็ใครอยากได้ชิ้นส่วนอะไรแบบไหนก็เดี๋ยวพี่นิวแปะลิงก์ไว้ให้ หลอดไฟเปลี่ยนแสงเนี่ยครับดวงจันทร์ พี่นิวแปะเนี่ยชั้นวางนะ
keyboard เมาส์ ชั้นวาง
ปลั๊กด้วยปลั๊กก็แอนิมอล
ปลั๊กด้วยนี่
ไม่แก้หรอ
เอาเหรอ ลำโพงด้วยมือถือด้วย ทุกองค์ประกอบเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ครับถ้าสนใจชิ้นไหนก็เดี๋ยว
มือถือทำการซื้อไปให้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เงินประมาณเท่าไหร่พี่นิวถ้างบประมาณเนี่ย
อันนี้มันไซส์140เลย
ก็ประมาณเท่าไหร่พันปะ
1,500มั้ง
ก็ประมาณนั้นโต๊ะขาวมินิมอลนะครับ2ตัวจริงๆตัวหนึ่งก็ได้แหละแต่ว่าถ้าใครอยากได้แบบอันนี้ผมไปซื้อเมื่อวานเท่าไหร่
ใช่
พี่นิว 409
499 500ตี500
คุ้มมากแล้วคุณภาพดีด้วยนะครับ
เพราะว่าของที่คุณคิดว่ามันรกอะพอคุณเอาลงชั้นปุ๊บมันก็คือจบไงเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มันจะไปลบในชั้นแทน
ซึ่งมันเราไม่เห็นไง ก็ดีนะ
ใช่อันนี้ก็ที่จำไม่ได้
690อะไรประมาณเนี้ย
ก็เราไปเปลี่ยนสี Philips เปลี่ยนได้จากในแอปเดี๋ยวพี่นิวก็ไปสรุปให้ก็จะได้มุมนอนมุมทำงานแบบนี้เก้าอี้อะไรก็รอดูได้คลิปถัดไป
ครับ
นี่จะไม่รีวิวอย่างอื่นแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันที่นี่แหละเพราะว่าตอนนี้สตูสวยแล้วโต๊ะนั่งทำงานสวยแล้วเราต้องมีเก้าอี้สวยๆถ้าเกิดใครอยากเข้าตรงนี้เลยครับ เข้าได้ที่ช่อง
Renew ครับ
เอา <laughs> ส่วนใครชอบคลิปนี้ครับแล้วอยากให้เราไปจัดห้องคอมหรือจัดโต๊ะคอมที่ไหนอีกก็ขอเข้ามา
หรือใครจะให้พี่นิวจัดให้นะครับก็ inbox ส่วนตัวเลยพี่นิวจัดสวยมาก
<laughs> หรือใครอยากเห็นโต๊ะคอมที่บ้านผมก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่แบบสวนทางกับแบบนี้เลยเป็นแนวมินิมอล
ผมชอบ cyberpunk โลก
นี่เนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ว่า
ใช่ครับ
cyberpunk แล้วจะต้องรกเสมอไปนะแบบนี้มันก็สามารถดูดีได้เห็นไหมผมว่ามันอยู่ที่การเล่นสีด้วยอะไรด้วย
ดูดีได้ ดูดีได้ไม่นาน
<laughs> โอเคครับ
โอเคครับสวัสดีครับ